สวัสดีและทักทายเพื่อนๆที่ติดตามกันใน YouTube Channel ช่องวิเคราะห์บอลวันนี้ by บอลเด่นนะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ สิบสี่ เมษายนมีทีเด็ดมาวิเคราะห์ให้เพื่อนๆรับชมรับฟังกันหกคู่เลยนะครับวันนี้เริ่มต้นด้วยคู่เด่นอย่างชาลเก้ศูนย์สี่จะเปิดบ้านพบกับแฮร์ธ่าเบอร์ลิน ในเวลาตีหนึ่งสามสิบนะครับ เรามีบอล เซเรียอามาให้ด้วยนะเคโมเนเซ่พบกับเอมโปลีรวมไปถึงสเปเซียจะพบกับราซิโอนะครับวันนี้ ก็ยังไงช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ไทยนะครับสงกรานต์ก็ขออวยพรให้เพื่อนมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ส่วนการเดินทางก็ขับรถขับราด้วยความระมัดระวังไม่ประมาทนะครับ ส่วนเรื่องวิเคราะห์บอลไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวช่องบอลเนี่ยเราจะอาสารับผิดชอบในส่วนนี้ให้แต่นะครับก่อนอื่นเลยไปดูผลงานย้อนหลังเมื่อคืนนี้กันเลยครับ
ยังคงต่อเนื่องกับทัศนะ วี ไอ พี ช่องบอลเด่นนะครับ วันนี้ผมชี้เป้าไปที่บอลกรีซครับ พี เอ โอ เค ซาริกาพบ ลาเมีย ให้รองที่ราคา สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่ง เพราะดูแล้วเจ้าบ้านที่ถลุงมาในเกมแรกถึง ห้า ประตูต่อศูนย์วันนี้คงเล่นสบายๆไม่เน้นผล เป็นไปตามคาดจบเกมเสมอกันไปที่สกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งกินเต็มกันไปครับ มาดูสถิติย้อนหลังของทัศนธรรมเงินช่องบอลเด่น ตอนนี้เราบวกกันไปตามภาพเลยนะครับ สำหรับใครที่อยากได้ทีเด็ด วี ไอ พี แบบนี้ อย่าลืมมาเข้ากลุ่มไลน์ได้ที่ แอท ดี ดี หกเจ็ดแปดเก้า เรามีทีเด็ดคัดพิเศษให้ทุกวัน ตอนนี้ยังเปิดรับสมาชิกเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมนะครับ แอท ดี ดี หกเจ็ดแปดเก้า หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย แล้วพบกันในไลน์นะครับ
เอาละครับเริ่มต้นเกมคู่แรกด้วยศึกบุนเดสลีกาเยอรมนีนะครับเวลาตีหนึ่งครึ่งน้อง วันนี้ชาลเกศูนย์สี่จะเปิดสนามเอสตาดิโอบีนิโตวิลิมาริงนะครับพบกับแฮร์ธ่าเบอร์ลิน เป็นเลทที่เจ้าบ้านเปิดมาต่อเบอร์ลินด้วยราคาปอนะครับเสมอครบครึ่งโอเวอร์อันเดอร์สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับ ดูแล้วในลีกเนี่ยชาลเก้เจ้าบ้านอยู่อันดับสิบแปดกับแฮร์ธ่าเบอร์ลินทีมเยือนอยู่อันดับสิบเจ็ดผลงานหกเกมหลังสุดเจ้าบ้านดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับ แล้วก็สถิติในบ้านสิบสี่เกมชาลเก้ก็ไม่ดีนะชนะแค่สามเกมแพ้ไปถึงเจ็ดเกมนะครับส่วนทีมเยือนแฮร์ธ่าเบอร์ลินเหลือไปดูเรตติ้งการเล่นทีมเยือนนี่สิบสามนัดพวกเขาชนะแค่เกมเดียวเรทอยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแพ้ไปถึงสิบเกมถือว่าเล่นเกมเยือนไม่ดีเลยนะครับ แล้วสิบเกมหลังสุดต้องยอมรับว่าคู่นี้เสมอกันแล้วก็สลับกันชนะสลับกันแพ้บ่อยแต่ว่าในช่วงตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึงปัจจุบันเนี่ยเป็นแฮร์ธ่าเบอร์ลินที่เก็บชัยชนะเหนือชาลเก้ศูนย์สี่ได้สามนัดรวดเลยนะครับเกมล่าสุดเจอกันที่บ้านชาวเอ่อเจอกันที่บ้านแฮร์ธ่าเบอร์ลินเป็นแฮร์ธ่าเบอร์ลินทีมเจ้าบ้านนะครับวันนั้นเก็บชัยชนะด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่ง ในเช่แฮนดิแคปเนี่ยต้องบอกว่าห้าเกมติดแล้วที่ชาลเก้ยังทำเงินไม่ได้เลยนะครับ วันนี้โอกาสก็เหมือนจะมาถึงแล้วแต่ว่าเหลือบไปดูฟอร์มปัจจุบันของชาลเก้ก็ยังไม่ดีนะเกมล่าสุดไปเยือน ฮอฟเฟนไฮม์แพ้มา สองศูนย์ แล้วก่อนหน้านี้เล่นในบ้านโดนไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นบุกมากดถึงที่เลยนะครับสามประตูต่อศูนย์ แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยต้องยอมรับว่าพวกเขาไม่แพ้ใครมาทั้งหมดแปดเกมแล้วนะแล้วก็เอเชียนลีกอยู่ในโซนทำเงินมาโดยตลอดสิบเกมหลังสุดทำเงินแปดครั้งเลยนะครับสำหรับชาวเก้แต่ว่าสองเกมล่าสุดนี่น่าจะเป็นปัญหาเดี๋ยวเราวิเคราะห์กันไปเรื่อยๆนะครับส่วนแฮร์ธ่าเบอร์ลินเองเกมล่าสุดเล่นในบ้านพ่ายอาร์บีไลป์ซิกไป หนึ่งศูนย์ แล้วก่อนหน้านั้นอีกสองเกมพวกเขาก็ไม่แพ้นะไปเยือนไฟบวกเสมอ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็เล่นอุ่นเครื่องกับทีมเบอร์ลิเนอร์ เอ เค ศูนย์เจ็ด ถล่มมาห้าประตูต่อหนึ่ง แต่ว่าสถิติออกนอกบ้านของ แฮร์ธ่าเบอร์ลินนี่สิครับที่เป็นปัญหาถึงแม้ว่าเกมล่าสุดจะบุกไปยันเสมอไฟบวกมาก็ตามแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยไม่รวมเกมอุ่นเครื่องห้าเกมหลังสุดพวกเขาแพ้รวดเลยนะครับเอเชียนลีกก็โดนมาตลอดถ้าดูแล้วในบ้านของชาวเก้น่าจะสวยกว่านอกบ้านของแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับ และผลต่างประตูได้เสียฟอร์มการเล่นปัจจุบันสามเกมหลังสุดแฮร์ธ่าเบอร์ลินดูยิงประตูได้ดีกว่านะครับชาวเก้ทำประตูไม่ได้เลยนะครับสามเกมหลังสุดทำได้ประตูเดียวเสียถึงหกประตูแล้วเลทเปิดมาวันนี้เล่นในบ้านเนี่ยเป็นเลทต่อทีมเยือนแฮร์ธ่าเบอร์ลินด้วยราคาปอด้วยนะครับ ต่อราคาปอทำเงินได้แค่ครั้งเดียวเองนะแล้วก็ส่วนทีมเยือนเลทเยือนราคาปอเนี่ยทำเงินได้สี่ครั้งโอเวอร์อันเดอร์อยู่ในโซนบอลสูงสองลูกครึ่งนะครับวันนี้ สี่ห้าหนึ่ง ของชาวเก้จะพบกับ สามห้าสอง ของแฮร์ธ่าเบอร์ลินตัวเจ็บต้องบอกว่าพอๆกันนะครับแต่ว่าค่อนข้างไปทางเจ้าบ้านเนาะเจ็บเยอะจะยังไม่มีเซบาสเตียนโพเตอร์นะครับเซฟแวนเบนเบิร์กแล้วก็ซอยชิโรโคซุกิซึ่งถือว่าเรตติ้งอยู่ หกจุดแปดสอง เลยนะวันนี้หน้าเป้าเตียวรอนเด้ของชาวเก้นะไม่ผลิตสกอร์เลยนะครับ คนที่ชื่อบัตเลอร์ทำไปแล้วเจ็ดประตูก็ยังไม่มีชื่อ ด้วยอ้าวมีชื่อเป็นปีกซ้ายนะครับ แล้วก็แนวรับอย่างพวกโยชิดะกับเจนส์แล้วก็บรันเนอร์เนี่ยดูแล้วเสียประตูเยอะสามเกมหลังสุดชาวเก้ไม่ดีเลยนะครับ ส่วนทีมเยือนแฮร์ธ่าเบอร์ลินสามห้าสองวันนี้มีนักเตะที่น่าสนใจอยู่ สองสาม คนเริ่มต้นด้วยเซนเตอร์อย่างเคมนะครับเรตติ้งอยู่ หกจุดแปดหก แล้วก็แนวรุกอย่างลูเกบากิโอนะครับรวมไปถึงกังก้าด้วยเนาะมีฟิลตัวรับอีกคนหนึ่งคือซาเดอร์นะครับ วันนี้ต้องยอมรับว่าเจ้าบ้านชาวเก้ อาจจะ ขาดกำลังหลักไปแต่ว่าเล่นในบ้านนะดูแล้วเลทต่อปอ ยังไงต้องมีแต้มนะครับถ้าไม่ชนะนัดนี้เนี่ยดูเราก็ไม่รู้ว่าจะไปชนะนัดไหนวันนี้เป็นใจนะครับสถิติ เจอกันก็ควรที่จะเก็บชัยชนะเหนือแฮร์ธ่าเบอร์ลินให้จงได้นะครับนัดนี้ขออนุญาตเชียร์ชาวเก้ เลทต่อเสมอครบครึ่งเชียร์ได้ครับคู่ถัดมาลีกเอิงฝรั่งเศสวันนี้เวลาตีสองตูรูสนะครับทีม เจ้าเก่าจะพบกับโอลิมปิกลียงลงเป็นยิงนะครับวันนี้ทีมเยือนลียงมาเยือนตูรูสเลทเสมอแล้วเลทมาเยือนต่อปอนะครับ over under ให้อยู่ที่สามลูกไปเลยนะครับ ตูรูสอยู่อันดับสิบสองนะครับมีสามสิบแปดแต้มส่วนลียงอยู่อันดับเจ็ดมีสี่สิบเจ็ดแต้มนำอยู่เยอะแล้วฟอร์มการเล่นปัจจุบันนี้ลียงหกเกมหลังสุด ไม่แพ้เลยนะครับชนะสามเสมอสาม แล้วตูรูสเองก็ balance เกมเหย้าเกมเยือนได้ดีนะถือว่าแพ้กับชนะ balance กันได้ยอดเยี่ยมเลยครับ วันนี้ผลตามวันนี้สถิติที่เจอกันสิบเกมหลังสุดลียงไม่เคยแพ้ตูรูสตั้งแต่ปีสองพันสิบหกนะครับแต่ว่าเอเชียแฮนดิแคปเนี่ยกลายเป็นว่าตูรูสเองก็ เมื่อไหร่ก็ตามที่ออกเสมอนะก็เป็นตูรูสเก็บเอเชียแฮนดิแคปได้แล้วส่วนใหญ่เจอกันต่อเยอะนะครับต่อแบบลูกควบลูกครึ่งอะไรแบบนี้เลยแต่ว่าฤดูกาลนี้มาเนี่ยอยู่ๆลียงมายันเสมอมีโอกาสที่ตูรูสจะ ทำผลงานได้ดีกับลียงนะครับแต่ว่าเหลือไปดูตั้งแต่ปีสองพันสิบหกตูรูสเล่นในบ้านเนี่ยโดนลียงกิน ตัวมาเลยตลอดเลยนะครับ เกมล่าสุดตูลูสเพิ่งบุกไปชนะมองปริเย่ถึงบ้านเลยนะครับหนึ่งประตูต่อสองแล้วก่อนหน้านี้ก็บุกไปชนะอาร์ซีในเกมบอลถ้วยมาด้วยประตูหนึ่งประตูต่อสองนะครับ มีเกมเยือนเนี่ยไปแพ้แบรดเกมเดียวแล้ววันนี้กลับมาเล่นในบ้านก็ดูแล้วลียงเองเกมล่าสุดเพิ่งกดแลนมา สามหนึ่ง แล้วก็เกมบอลถ้วยทิ้งไปแล้วนะครับไปเยือนน้องแพ้มา หนึ่งศูนย์ ดูแล้วภาพรวมสิบเกมหลังสุดลียงแพ้ยากนะครับเอเชียนี่ครับก็ทำเงินด้วยเนาะ วันนี้แล้วยังไม่มีให้ดูนะแต่ว่าดูผลต่างประตูได้เสียสิบเกมหลังสุดเจ้าบ้านตูลูสเหนือกว่าห้าเกมหลังสุดตูลูสยังดีกว่าและสามเกมหลังสุด ลียงเสียประตูน้อยนะครับยิงประตูเฉลี่ยน้อยกว่าจริงแต่ว่าเสียประตูน้อยดูแล้วลียงเลทประมาณนี้โอกาสแพ้ยาก นะครับมาเยือนราคาเสมอเนี่ยราคาก็มีส่วนสำคัญในการโน้มน้าวการตัดสินใจนะครับแต่ว่าลียงเองก็ฟอร์มดีแล้ววันนี้ขออนุญาตเชียร์ลียงเลทมาเยือนต่อเสมอเชียร์ได้ครับอีกคู่หนึ่งถัดมานะครับเครโมเนเซ่จะพบกับเอมโปรีนะครับ วันนี้เลทเจ้าบ้านเปิดมาราคาเสมอนะกับเอมโปรีเนี่ยแล้วก็ over under อยู่ที่สองลูกครึ่ง ผลงานในลีกอันดับสิบเก้าเจ้าบ้านนะครับจะเจออันดับสิบสี่ทีมเยือนเนาะเอมโปรีแต่ว่าด้วยแต้มเนี่ยต่างเยอะเอมโปรีมีสามสิบสองแต้มเครโมมีแค่สิบหกแต้มเองนะครับแล้วว่าหกเกมหลังสุดเนี่ยต้องบอกว่าผลงานใกล้เคียงกันนะเอมโปรีกลายเป็นว่าแพ้เยอะกว่าด้วยซ้ำหกเกมหลังสุดทีมเยือนเอมโปรีแพ้ไปถึงสี่เกมแต่ว่าเครโมเนเซ่เพิ่งเก็บชัยชนะได้ช่วงนี้เองนะครับ เกมล่าสุดผลงานที่เจอนะเอมโปรีเพิ่งเล่นในบ้านเอาชนะเครโม สองศูนย์ นะครับแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เล่นที่บ้านเครโมเนเซ่เนี่ยเคโมมักเป็นทีมที่ทำเงินได้นะครับเกมล่าสุดก็บุกไปเยือนซามโดเรียเคโมนี่ใช้ได้เลยนะไปเฉือนซามโดเรียถึงบ้านเลยด้วยสกอร์สองประตูต่อสามแล้วก็เล่นบอลถ้วยอิตาลีครับพ่ายฟิออ สองศูนย์ พ่ายอัตแลนตาหนึ่งประตูต่อสามวันนี้กลับมาเล่นในบ้านอีกครั้งหนึ่งก็ต้องน่าเชื่อว่าถ้าไม่ได้เจอทีมใหญ่ผมว่าเอมโปลีน่าจะต้านทานเจ้าบ้านเครโมไม่ไหวคู่นี้น่าจะสู้กันสนุกนะครับ แต่ว่าเอมโปลีก็อย่าประมาทไปนะครับเกมล่าสุดบุกไปยันเสมอ เอซีมิลานด้วยสกอร์ ศูนย์ศูนย์ เนาะเลทไปเยือนลองลูกควบลูกครึ่งเนี่ยทำเงินและเอมโปลีทำเงินสามเกมติดแล้วนะครับเกมล่าสุดเล่นในบ้านก็เฉือนเลเช่ด้วย หนึ่งศูนย์ วันนี้ออกนอกบ้านมาเยือนทีม รองบอลอย่างเครโมเนเซ่เนี่ยมีโอกาสนะเพราะว่าเคโมเองได้ได้เปรียบแค่ตัว ผลงานที่เจอในบ้านเคโม เท่านั้นเองนะครับคือก็มีโอกาสแพ้เหมือนกันแต่ว่าด้วยฟอร์มการเล่นปัจจุบันเคโมก็ยังไม่ฟื้นนะครับแต่ว่าการที่บุกไปชนะ ซามโดเรียสองประตูต่อสามล่าสุดนี้ก็อาจจะเป็นตัวชี้ ชี้ขาดได้นะครับเพราะว่าเอมโปลีเองเกมนอกบ้านก็ไม่ดีเท่าไหร่เนาะ วันนี้ผลต่างประตูได้เสียห้าเกมหลังสุดทีมเยือนเอมโปลีไม่ดีเลยนะครับเจ้าบ้านดีกว่าเนาะและสามเกมหลังสุดเคโมเนเซ่ยิงประตูได้เยอะกว่า ถึงแม้ว่าจะเสียประตูมากกว่าเอมโปลีก็ตามแต่ว่าเลทเปิดมาราคาเสมอ ราคาปอเนี่ยทีมเจ้าบ้านเคโมเนเซ่น่าลุ้นกว่านะครับ คู่นี้ก็ขออนุญาตให้เป็นทีเด็ด วี ไอ พี แล้วกันนะครับก็อย่าลืมกดแอด ดี ดี หกเจ็ดแปดเก้านะตามขอทีเด็ด วี ไอ พี คู่เคโมเนเซ่กับเอมโปลีเรามีทีเด็ดซูเปอร์ วี ไอ พี แล้วจัดบอลชุดมาแนะนำเพื่อนๆใน แอด ดี ดี หกเจ็ดแปดเก้า ด้วยนะครับคู่ถัดมานะครับเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าที่สนามเปโตปิโก้นะครับวันนี้สเปเซียเปิดบ้านในเกมเซเรียอาอิตาลีพบกับราซิโออินซีปีกเหล็กนะครับวันนี้เปิดมาทีมเยราซิโอมาต่อสเปเซียถึงบ้านเลยนะครับด้วยราคาครึ่งลูกโอเวอร์เดอร์สองลูกควบสองลูกครึ่งเลยครับ ทีมอันดับสิบเจ็ดอย่างสเปเซียมีเพียงแค่ยี่สิบหกแต้มเองนะครับแล้วสถิติในบ้านสิบห้าเกมเนี่ยส่วนใหญ่เสมอไปถึงแปดครั้งนะครับแล้วหกเกมล่าสุดชนะเกมเดียวเสมอสี่ ทีมเยราซิโออยู่อันดับที่สองนะครับมีห้าสิบแปดแต้มดูแล้วการประคองพื้นที่ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องง่ายนะครับแล้วสิบสี่เกมเยือนหลังสุดลาซิโอชนะแปดเสมอสี่แพ้สอง หกเกมหลังสุดยังไม่แพ้นะครับชนะห้าเสมอเกมเดียว เจอกันทั้งหมดหกครั้งที่ผ่านมานะครับลาซิโอเป็นฝ่ายที่เก็บชัยชนะได้ทั้งหมดหกครั้งเลยแล้วเวลาชนะยิงขาดนะครับส่วนใหญ่เป็นบอลโอเวอร์เอเชียนคัพมีชนะ สองหนึ่ง แล้วเอเชียนคัพหลุดครั้งเดียวเองนะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะ จะมาวันนี้สเปเซียเกมล่าสุดเพิ่งบุกไปเสมอฟิออเรนติน่าถึงบ้านฟิออเลยนะ หนึ่งหนึ่ง แล้วเกมก่อนหน้านี้เล่นในบ้านเสมอซาแลนิตาน่ามา หนึ่งหนึ่ง เหมือนกัน ก็สิบเกมหลังสุดยังเสมอไปทั้งหมดห้าครั้งนะครับชนะเกมเดียวเอเชียแฮนดิแคปก็ทำเงินสี่ครั้งเสมอหนึ่งผลงานยังไม่ได้เข้าตาเท่าไหร่ แต่ว่าเกมในบ้านของสเปเซียนะครับสามเกมหลังสุดก็ไม่แพ้นะ ส่วนทีมยาลาซิโอเหมือนที่เรียนไปนะครับการที่จะกระโดดขึ้นมาอยู่อันดับสองได้ถือว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เกมล่าสุดพวกเขาเพิ่งเอาชนะยูเวนตุสมาด้วยเมื่อวันที่เก้ามีเวลาพักหลายวันนะครับ ก็วันนี้มีโอกาสเก็บชัยชนะเนาะพวกเขาก็เก็บชัยชนะมาสามเกมติดแล้ว แล้วเกมบอลถ้วยเนี่ยเจออาร์เซนอลมาก็แพ้นะครับ ทั้งไปทั้งกลับเลยก็ดูแล้วบอลถ้วยน่าจะไม่หวังอะไรนะครับแล้ววันนี้ผลต่างประตูได้เสีย ทีมเจ้าบ้านดูแล้วเป็นรองทีมเยลาซิโอเยอะเลยนะครับสามเกมล่าสุดของลาซิโอเนี่ยทำได้ห้าประตูเสียประตูเดียวยิงประตูเฉลี่ย หนึ่งจุดหกเจ็ด ประตูแต่ว่าเลทต่อครึ่งลูกแล้วออกมาเล่นนอกบ้านเจอสเปเซียก็ถือว่าต้องระวังตัวให้ดี นะครับแต่ว่าคู่นี้ดูแล้วดูไม่ยากผมชอบบอลต่ออยู่แล้วเชียร์ลาซิโอดูแล้วเลทต่อครึ่งลูกกิน หนึ่งศูนย์ สบายครับอีกคู่หนึ่งบุนเดสลีกาสองนะครับ เยอรมนีเนาะฮันโนเวอร์เก้าหก เปิดบ้านสนาม เอช ดี ไอ Arena พบกับไฮเดนเฮลนะครับ เลททีมเยือนไฮเดนเฮลมาต่อฮันโนเวอร์ด้วยราคาปอนะครับโอเวอร์เดอร์สองลูกครึ่งเนาะทีมเยือนไฮเดนเฮลอยู่อันดับที่สามนะครับมีโอกาสเล่นเพลย์ออฟนะแล้วมีโอกาส ชิงที่หนึ่งเลยด้วยซ้ำไปขึ้นมาเล่นในบุนเดสลีกาวันนี้เลยมาต่อซะด้วยราคาปอนะครับหกเกมหลังสุดก็เป็นไฮเดนเฮลทำประตูเฉลี่ยอ่าขอโทษนะครับหกเกมหลังสุดเนี่ยเก็บชัยชนะได้มากกว่าฮันโนเวอร์เลยด้วยซ้ำไป นะครับแล้วถ้าเล่นในบ้านไฮเดนเฮลนี่หวังผลเลยนะแต่ว่าวันนี้ต้องมาเล่นเกมเยือนก็ถือว่า ไม่ได้ยากมากนะครับสถิติเจอกันส่วนใหญ่ สลับกันชนะสลับกันแพ้แต่ว่าสองเกมล่าสุดที่เจอกันที่บ้านไฮเดนเฮลเป็นไฮเดนเฮลชนะสองเกมเลยนะครับ เจอกันที่บ้านลาซิโอเหมือนกันจริงๆก็เจอกันที่บ้านฮันโนเวอร์เหมือนกันตั้งแต่ปีสองพันสิบหกแล้วก็ฮันโนเวอร์สลับชนะสลับกันแพ้อยู่ร่ำไปนะครับ สิบเกมหลังสุดของฮันโนเวอร์เนี่ยชนะเกมเดียวเสมอสามแพ้ไปทั้งหมดหกครั้งเช่นกับทำเงินอยู่สองเกมเองแล้วเกมล่าสุดบุกไปโดนฮัมบูร์ก กดมาด้วยสกอร์ หกหนึ่ง เลทไปเยือนรองหนึ่งลูกโดนนะครับ ส่วนทีมเยือนไฮเดนเฮลเองเพิ่งเล่นในบ้านพ่ายกับซังเปาลีมา หนึ่งศูนย์ แล้วเกมก่อนหน้านี้ไปเยือนไกเซอร์สลาวเทิร์นเสมอ สองสอง ไม่รู้ว่าจะรอดไหมนะครับวันนี้เล่นในบ้านฮันโนเวอร์ด้วยแต่ว่าทั้งคู่เมาหมัดกันทั้งคู่นะครับแล้วผลต่างประตูได้เสียสามเกมหลังสุดผมยังชอบฮันโนเวอร์นะถึงแม้ว่าเกมล่าสุดจะโดนเยอะแต่ว่ายิงประตูเฉลี่ยได้ดีกว่านะครับแล้ววันนี้เล่นในบ้านได้เปรียบ เลทเปิดมาเนี่ยเป็นเลทที่ทีมเยือนมาต่อนะครับปอนะครับคู่นี้ขออนุญาตอยู่บนรองนะรองฮันโนเวอร์เก้าหกเลทรองครึ่งอ่าเลทรองปอเสมอควบครึ่งเชียร์จะมาฮันโนเวอร์ครับคู่สุดท้ายเซเลบีอิตาลีนะครับเวลาตีหนึ่งครึ่งวันนี้เมโดนา นะครับเปิดบ้านพบกับปาม่านะครับเป็นเลทเสมอนะแล้วก็ over under สองลูกควบแต่ว่าดูแล้วปาม่าน่าจะเป็นต่ออยู่เล็กน้อยเพราะว่าพวกเขามีสี่สิบเจ็ดแต้มอยู่อันดับเจ็ดนะครับเมอ่าโมเดนาเนี่ยมีสิบแต้มอยู่อ่ามีสี่สิบสองแต้มอยู่อันดับที่สิบ ฟอร์มการเล่นหกเกมหลังสุดปาม่าเหนือกว่าแล้วสถิติในบ้านของโมเดนาเนี่ยก็อาจจะเป็นต่อทีมเยือนปาม่าอยู่เล็กน้อยนะครับ เกมล่าสุดเจอกันโมเดนาชนะปาม่าด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสองชนะในบ้านปาม่าเลยนะครับแต่ว่าเกมก่อนหน้านี้นะส่วนใหญ่เสมอกันแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เล่นที่บ้านปาม่าปาม่าเก็บชัยชนะตลอดเลยนะครับ เกมล่าสุดเจ้าบ้านโมเดนาบุกไปเฉือนเปรูจามา หนึ่งศูนย์ แล้วเกมก่อนหน้านี้ยันเสมอชิตตาเดล่ามา ศูนย์ศูนย์ นะครับก็ถือว่าไม่แพ้ใครมาสองเกมติดละเอเชียแฮนดิแคปสิบเกมหลังสุดทำเงินห้าครั้งอยู่ในโซนพ้นขีดอันตรายเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนทีมเยือนปาม่าก็ฟอร์มดีนะครับเก็บชัยชนะมาสองเกมรวดเลยชนะทั้งปาเรโมชนะทั้งชิตตาเดล่านะครับแล้วเอเชียแฮนดิแคปก็ทำเงินสองเกมติดสิบเกมหลังสุดทำเงินห้าครั้งเสมอหนึ่งถือว่าฟอร์มใกล้เคียงกันกับโมเดนานะครับวันนี้ผลต่างประตูได้เสียห้าเกมล่าสุดเท่ากันสามเกมหลังสุดเท่ากันแต่ว่าโมเดนาเสียประตูเยอะกว่าเสียประตูเยอะกว่าไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเล่นในบ้านแล้วเลทเสมอนะดูแล้วเจ้าบ้านน่าเชียร์กว่า คู่นี้มีโอกาสออกบอลต่ำด้วยนะครับผมยังชอบโมเดนานะเลทเสมอเชียร์ได้ครับ เดี๋ยวเราไปทวนดูบ้างนะครับว่าทั้งหมดหกคู่เนี่ยให้ทีมไหนกันไปบ้างนะครับก็ฝากกดแอดดีที่หกเจ็ดแปดเก้านะครับตามมาเป็นเพื่อนกันได้เลยครับ วันนี้วันศุกร์ที่สิบสี่เมษายนนะครับวิเคราะห์บอลหกคู่เราก็คัดมาให้เพื่อนๆเหมือนเดิมช่วงสงกรานต์ก็ไม่หยุดนะครับ มีทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลมาแนะนำเพื่อนๆพรุ่งนี้สี่ทีเด็ด นะครับมีเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยนะครับก็ ยังไงกดแอดดีดีหกเจ็ดแปดเก้านะตามมาขอทีเด็ด วี ไอ พี กันได้เลยนะครับขออนุญาตเริ่มต้นด้วยคู่แรกอย่างชาลเก้ศูนย์สี่นะครับวันนี้พบกับแฮร์ธ่าเบอร์ลินเนาะ เลทเปิดมาวันนี้เนี่ยผมยังชอบทีมเจ้าบ้านชาลเก้ศูนย์สี่นะครับต่อแฮร์ธ่าเบอร์ลินราคาปอ ดูแล้วน่าจะเก็บชัยชนะได้ไม่ยากขออนุญาตเชียร์ชาลเก้ครับ คู่ถัดมาผมชอบไปที่ทีม เยือนนะครับผมว่าลียงเจอตูลูสเนี่ยน่าจะไม่ยากขออนุญาตเชียร์ลียงนะครับ เลทเสมอเชียร์ได้ครับ คู่ที่สามเคโมเรเซ่คู่นี้เจอเอมโปลีนะครับขออนุญาตให้เป็นทีเด็ด วี ไอ พี นะครับอย่าลืมกดแอดดีดีหกเจ็ดแปดเก้านะตามมาขอทีเด็ด วี ไอ พี คู่เคโมเนเซ่กับเอมโปลีได้เลยครับ คู่ถัดมาสเปเซียราซิโอคู่นี้ดูไม่ยากนะครับชอบลาซิโอมากกว่าเลทมาเยือนต่อครึ่งลูกเนี่ยดูแล้วลาซิโอยิงเละเทะแน่นอนครับ คู่ถัดมาฮันโนเวอร์พบกับไฮเดนเดลนะครับ แหมคู่นี้พูดยากนะห้าทุ่มครึ่งชอบเจ้าบ้านอ่ะบอลลองขออนุญาตลองฮันโนเวอร์เลทรองปอหนึ่งคู่ครับ และคู่สุดท้ายโมเดนาจะพบกับปาม่าในเวลาตีหนึ่งครึ่ง คู่นี้บ้านใครบ้านมันนะครับเลทเสมอขออนุญาตเชียร์โมเดนาเลทเสมอเชียร์ได้ครับทั้งหมดทั้งมวลเป็นทีเด็ดประจำวันศุกร์ที่สิบสี่เมษายนนะครับหกคู่เนาะก็อย่าลืมกดแอดดีดีหกเจ็ดแปดเก้านะครับตามมาขอทีเด็ดคู่เคโมเนเซ่กับเอมโปลีได้เลยนะครับก็ยังไงฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่องบอลเด่นของเราด้วยนะครับวันนี้ผม ขอลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ